ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap วันนี้ใช้เพียงแค่ Snap ไอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ สอง กิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆ มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สาม นำโค้ดของผม HasaWa ไปใส่ตอนชำระเงิน ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ season pass ใหม่อย่าง Thunderbolts เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานี่เอง ซึ่งก็มีการ์ดใบใหม่หนึ่งใบครับ ก็คือ Baron Zemo ครับผมเป็นการ์ดประจำ season pass ฮะ โดย Baron Zemo เนี่ยเป็นการ์ดคูห้านะฮะ ที่มี สาม Energy ห้า Power ที่มากับความสามารถเปิดตัวครับผม เพิ่มการ์ดที่ใช้ Energy ต่ำสุดจาก deck ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ มายังฝั่งคุณในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่ ก็เมื่อเราลง Baron Zemo ปุ๊บ ก็จะดึงการ์ด cost ต่ำสุดของ deck อีกฝ่ายเนี่ยมาตรงที่ Baron Zemo ยืนอยู่เลยนั่นเอง ก็เป็นการ์ดที่น่าสนใจนะ ขัดขวาง deck อีกฝ่ายได้น่าจะดีนั่นเอง ผมก็เลยจัดมาเลยนั่นเอง แล้วก็สำหรับ deck ที่เล่นกับ Baron Zemo ในคลิปนี้จะเป็น deck อะไรก็ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองครับ คือ deck ไม่ต้องเล่นนะผม Baron Zemo ครับผม มากอบกู้ deck นี้นั่นเอง ขอแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ ใบแรกครับผมยอนดูใส่มาตัดการ์ดต่ำสุดใน deck ครับผม อีกฝ่ายหนึ่งใบก็ทำลาย deck นั่นแหละ ต่อมาเป็น Grandmaster ครับ ใส่มาเพื่อว่าให้ใช้ความสามารถเปิดตัวได้เพิ่มอีกหนึ่งทีครับผม ซาบูครับใส่มาลด cost drop สี่ ซึ่ง drop สี่ใน deck นี้มีหว่อง Absorb Silver Samurai หว่องยิ่งไวยิ่งเก่ง เคเบิลครับผมใส่มาจั่วการ์ดจาก deck ฝ่ายตรงข้ามก็ทำลาย deck อีกเช่นกัน Baron Zemo ครับผมเปิดตัวครับผมเพิ่มการ์ดที่ใช้ Energy ต่ำสุดใน deck ฝ่ายตรงข้ามมายังตรงนี้ก็ทำลาย deck ฝ่ายตรงข้ามได้ดีเหมือนกันครับผม ต่อมาเป็น Gladiator Gladiator ก็คือจะลงการ์ดอีกฝ่ายมาหนึ่งใบ ถ้าเขา power น้อยกว่าก็ทำลายทิ้งก็ทำลาย deck อีกฝ่ายเหมือนกันนะผมหว่องครับผมทำให้เปิดตัวเพิ่มเป็นสองครั้งก็ combo กับพวกนี้ได้ดีครับเคเบิลยอนดู Gladiator Baron Zemo นี่อาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่า location จะเต็มเอาได้นะฮะ Absorb ครับผมก๊อปเปิดตัวก็ก๊อปไอ้พวกนี้แหละทำลาย deck อีกฝ่าย ส่วน Silver Samurai ครับผมใส่มาเพื่อทิ้งการ์ดอีกฝ่ายครับผมทำให้บนมืออีกฝ่ายถูกทำลายไปด้วยนั่นเอง Stature ครับผมจะใช้หนึ่งจี้ถ้าอีกฝ่ายเคยทิ้งการ์ดก็เราใส่การ์ดทำลายการ์ดบนมืออีกฝ่ายเนี่ยมาสองใบคือ Silver Samurai แล้วก็ Black Bolt ทำให้ Stature เนี่ยเล่นได้แค่หนึ่งจี้เท่านั้นนะ ก็ต่อที่ Black Bolt นะ Black Bolt จะทิ้งการ์ด Energy ต่ำสุดบนมือฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบก็เอามาทำลายมือฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ต่อมาพี่ที่ด็อกเตอร์ออโตพุสผมหนึ่งการ์ดสี่ใบบนมือฝ่ายตรงข้ามลงมาพื้นที่นี้ก็ทำลายมือฝ่ายตรงข้ามเช่นกัน โดยรวมของ deck นี้นะก็จะมีแพ็กเกจที่ทำลาย deck ได้ที่ดีคือยอนดูเคเบิลบารอนแล้วก็กลายเดเตอร์ใช่ไหม มีอยู่เท่าไหร่สี่ใบนี้ใช่ไหมที่มา deck Grandmaster วอง Absorb เนี่ยเอามา trigger เปิดตัวอีกรอบหนึ่งนะ หน้าที่เขาซาบูรถจี้สี่คอร์สแล้วก็สี่ใบสุดท้ายของ deck ก็เป็นแพ็กเกจทิ้งมืออีกฝ่าย ถ้าเราเล่น deck นี้เนี่ยอีกฝ่ายจะโดนทั้งทำลาย deck แล้วก็โดนทิ้งมือด้วย เขาจะเล่นได้ยากมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็ทุกคนที่ก่อนจะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผม เปิดเกมนี้ครับด้วย location อย่างไททันซึ่งเราไม่ได้ใช้อ่ะดิเขาเปิดออกมาเป็น Squirrel Girl ครับ ตรงกลางเป็นปราสาทแบ็กสโตน โอ้โห อย่างนี้เขาได้ ramp ไปเลยเนาะ ซาบูน่าสนใจ ซาบูก่อนแล้วกันครับ แพ้ที่ปราสาทไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง ใช่ไหม ใช่แหละ เขาเปิดไปคิวมองเกอร์ครับ ทำลายกระรอกตัวเองไป น่าจะเป็นเดทเนาะ ทำลายเพื่อหวังลด cost ของ deck เดท ใช่ แคมรีไฮครับผม ได้เป็นวูฟเบน เรามีแอปสอบ อืม ผมเล่นเป็น Play Cable แล้วแกนมาสเตอร์ก็ได้นะ ทำให้ฝ่ายเล่นได้ยาก เอาการ์ดเข้ามาเลย น่ามาเป็นเวฟเนาะ อีกใบหนึ่งล่ะ เป็นเดดล็อกนั่นเอง โอเค เล่นเป็นด็อกเตอร์ออคโตพุสก็ได้นะ เขามีการ์ดบนมือห้าใบ ผมด็อกออกซ้ายเลย หรือขวา ขวาดีกว่า ให้เขาเล่นได้ยากที่สุด เล่นมาสองใบครับ เป็นซูเปอร์เซิร์ฟเฟอร์น่าจะจากแคมรี่ไฮ ยอนดูครับ ตัดเป็นยอนดูเราไป แล้วการ์ดบนมือเขามีสามใบครับ เอามาให้หมด ปึ๊บ เป็นเดอะฮูดครับ เดท แล้วก็มูนเกิลที่ก๊อปใครไม่ได้
เพิ่มความแข็งแกร่ง
ว่าการ์ดบนมือไม่มีใช่ไหม อ๋อ ก๊อปเป็น ก๊อปเป็นเดมอนไป ได้เป็นเดมอนมาสองใบก็คุ้มเขาอยู่นะ ผมว่า อย่างนี้เรา ได้เขาเหลือหนึ่งใบถ้วน เราเล่นกลาเดียเตอร์ได้ ไม่ก็เป็น BaronZeno เอาการ์ดใน deck ออกมาเลยครับ อีกใบหนึ่งเป็นซิลเวอร์ซามูไรก็ดีนะ ตัดเดมอนเขาครับ เพลงนี้น่าจะใช้ได้นะผมว่า จัดไป แค่นี้เขาก็ไม่มีของให้จั่วแล้ว เด็กเขาเหลือหนึ่งใบพอดี อ่า และเขา buff พอดีครับด้วยชาเวส BaronZemo ครับดึงออกมาเลย เรียบร้อยเป็นบักกี้บาร์นั่นเอง แล้วก็ตัดการ์ดเข้าไปบนมือครับ เดมอนไปหนึ่งใบ turn สุดท้ายเขามีการ์ดบนมืออยู่แค่ใบเดียว
คู่ต่อสู้ snap
ก็เป็นเดมอนถูกไหม โอเค ถ้าเขามีเดมอนอยู่เพราะเขาเติมหก power ได้แค่ที่เดียว ผมทางซ้ายตามสี่ เราน่าจะเล่น drop สาม สองใบนี่แหละ ทางซ้ายตามสี่ ทางขวาตามอยู่สาม play นี้ปะ เราไม่แคร์การ์ดใน deck อยู่แล้ว เพราะว่าใน deck เขาไม่มี คาแรคเตอร์เราไม่เรียกใครทั้งนั้นนะ แล้วก็ Absorbing Man ใบนี้ด้วย คิดว่า play นี้น่าจะชนะได้นะ ใช่ มาดูกันครับ ผม snap ด้วย
Snap
ลืมไป เขามีแค่เดมอนใบเดียวทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นี่ไง เรียบร้อยครับ ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้กันต่อครับผม เปิด location แรกเป็นซาคาครับ อ่ะเขาชนหมัดมาชนให้สักหนึ่งที เราเล่นอะไรไม่ได้นะ อ่ะเล่นเป็นซัตเจอร์ครับ ได้หก power โอ้โหเขาเปิดเป็นซาบูไม่แย่เลย แต่อาจจะแย่ป่ะ turn สองเขาอาจจะคิดว่า น่าจะได้เล่นซาบู แต่ไม่มีให้เล่นแล้ว นี่ไง แปลว่าเราน่าจะโชคดีกว่าเขาแล้วตรงนี้ โอ้ติงเกิลแลบ แต่ไม่น่าได้ใช้นะ เราเล่นห่วงอยู่แล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ เราห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมจิครับ เปิดลิมโบมีเจ็ด turn เรียบร้อย โอ้โห โอเค เขาเป็น deck อะไร ถึงมีเมจิก ผมทำอะไรดี turn นี้ กลาเดเตอร์ไหม หรือว่า เคเบิล หรือ BaronZeno ผมเลือกที่จะ กลาเดเตอร์ไปเลย วัดตรงกลางเลยแล้วกัน เรียกมาสองใบครับ เพราะเป็น deck ตัวใหญ่ถือว่าสวย แอบสอบ ก๊อปเมจิครับ เปิดลิมโบ แล้วก็โดนยิงไปหนึ่งที โอเค ใบแรกเราทำลายได้ อีกใบหนึ่งล่ะ เป็นเซราโอเคเลย ใช้ได้ครับ แล้วตรงนี้ deck เขาเหลือสองใบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจั่วเลยป่ะสองใบ หรือเรา BaronZeno ดีกว่าป่ะ เขาเหลือกับมือหกใบใช่ไหม เราสามารถทำให้ deck เขาหมดได้เลยเนาะ เราเล่นยังไงดี อยากที่จริงเล่นเคเบิลกลางกันจบแล้ว แต่เราอยากขาย BaronZeno ไหมอะ ไปดิ แล้วก็เคเบิลจั่วหนึ่งใบแล้วกัน ใช่ เท่นี้แหละ แค่นี้การใน deck เขาก็จะไม่เหลือแล้วครับ ออกมาเป็นลูกเคสครับ สวยเลยนะ ถ้าเขาเป็น toxic นี่คือตรงจุดเลย แล้วเราก็ได้บอกเขามาด้วย คริสตัลจั่วหนึ่งใบครับ เขาไม่เหลืออะไรแล้ว ต้องถอย จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกครับ เป็น X Mansion เราผ่านก่อน ตรงกลางมาแลบชูที่ ตรงกลางนี่น่าเล่น Doctor Octopus มากๆ ผมเคเบิลซ้ายก่อนนะ จั่วมาหนึ่งใบครับ เป็นชางชี ใช้ได้เลย แต่ว่าใน deck เขาไม่มีชางชีแล้วนะ แก้ตัวใหญ่เราไม่ได้ ที่แลบชูรี่พอดีด้วยด้วย โอ้ยลิ้นพันกัน โอ้ ทางขวาก่อมิเวอร์ครับ ต้อง BaronZeno อยู่แล้ว ออกมาเป็นแองเจล่า ไม่แย่ได้นะ ได้น่าจะได้ใช้นะ โอ้มิซาเบลครับ ของเขา ของเราออกมาเป็นไททาเนีย โอ้ my god ความเท่าเทียมไม่มีอยู่จริงฮะ เราเล่นยังไงดี เรา absorb Big Man ไหม เด็กเขามีสามใบ เรา absorb กลางแล้วกัน turn หน้าเราด็อกออกกลางหมดแล้วอะได้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นโอโคเยครับ buff deck เรามา โอเค เขาไปคิวมองเกอร์ครับ ป่าไททาเนียเราไป อือฮึ เนี่ยเขาเหลือหนึ่ง มือเขาเหลือห้า ถ้าเราแกมมาสเตอร์ก็จะ แกมมาสเตอร์กลางไหม เพื่อเคเบิลจั่ว แล้วเราก็ซาบูซ้ายไว้ ซาบูขวาดีกว่า เธอหน้าเราด็อกออกปิดเกมได้ เราแกมมาสเตอร์กลางเพื่อให้เขาจั่วไม่ได้เนอะเดี๋ยวเขาเหลือใบสุดท้ายแล้วครับ เขาไม่มีของเล่นนะ เป็นบิชอปครับ จั่วมา ขอหน่อยครับ เป็นเฮลคาวนั่นเอง โอเค แบบนี้เล่นเฮลคาวกลางดีกว่าไหม
คู่ต่อสู้สนับ
สแนปมาแล้วนะ เอาเฮลคาวกลางเราได้แปดสองสิบหกนะ เป็น ยี่สิบเจ็ด ทางขวาก็เล่นสักใบหนึ่งก็พอ คิดว่าไหวนะ ใช่ไหม เราตามเขาอยู่ห้าแต้มเอง แต่เราเฮลคาวไว้เราแปดอะ หรือเราจะเล่นด็อกออก ไม่อะ ไม่น่าดีป่ะ เฮลคาวนี่แหละ ไปดูได้ สแนปสวนด้วย
โอ้ snap
มั่นใจ ผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้แรงเท่าไหร่ มิสเตอร์เซเนเตอร์ขวาเท่านั้นนะ ไม่แรงนะ วางเป็นเมจิครับ เบาดิอย่างนี้ ทิ้งไปสองใบไม่มีผลอยู่แล้ว เพราะว่าเราใหญ่กว่าเยอะ เรียบร้อย เรียบร้อย ทำให้เราชนะเกมนี้มันได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
และมากันอย่างต่อเนื่องครับผม ในเกมนี้เปิด location แรกเป็นแอสการ์ด โห แต่มือเรานี่เหงาอยู่นะ มีแค่ยอนดูใบเดียวนะ turn แรก ตัดเป็นราวาน่าไป โอเค จัดว่าสวย เขาไม่มีราวาน่าแล้ว turn สองแทนที่เขาจะ top deck ราวาน่า โอ้ เคเบิลมาพอดีอีกใบหนึ่ง จัดไปเลยครับ ว้าว ได้มาเป็นชีฮัก deck อะไรมีราวาน่ามีชีฮัก คาโคอา turn นี้น่าจะต้องซาบูนะ หรือเราผ่าน turn หน้าชีฮักคาโคอา ได้นะ โฮปซัมเมอร์ครับ เป็นไฮอีโวไหม ไม่แน่ใจ เอา buff คาโคอา สิบ power ตึงๆ ให้เขาจั่วไปก็ได้ ผมไม่แคร์แล้ว ใบต่อไปถ้าไม่ใช่ด็อกออกจะดีมาก เพราะว่าด็อกออก มันเรียกการ์ดลงมาไง power ยี่สิบ น่าจะใหญ่เกินไปเปล่า แล้วเป็นใคร อ๋อ แอสการ์ดสลับ deck ครับ เพราะว่าการจั่วทำให้มีการสลับ deck คาโคอาที่ buff ไปก็คือ buff ใครไม่รู้อ่ะเด้ อย่างนี้ผมเล่นนี้เลยปะ บารอนเนี่ยเรียกมาหนึ่งใบ ที่ cost ต่ำสุด แล้วก็แกมมันเตอร์เด้งบารอนไปกลาง แล้วก็เรียกอีกหนึ่งใบ deck เขามีแค่สองใบพอดีนะ deck เขาก็จะหมด จัดไปครับ ว้าวเป็นอาร์เมอร์ โอเค อย่างว่าชีฮักเราปลอดภัยจากชางชี แล้วบารอนขออีกใบหนึ่งครับ เป็นพี่บ๊อบ กิน deck เราไป แล้ว deck เรามีการ์ดที่ได้
หวัดดีเจ้าเข้าใจภาษาที่ข้าพูดไหม
buff จากคาโคอาด้วยนะ สุบใครได้ buff จากคาโคอา บ๊อบกินใครไปบ้างอ่ะ อ๋อ อ้าว แต่เขาถอยแล้วไง จี จี ครับ
ชัยชนะ
เราตัดมาที่เกมนี้ครับผม เปิด location แรกครับ เป็นคามาทาชว้าว สุดยอด ดีมากๆนะ ที่ไม่ใช่ BaronZeno นะ ไม่งั้น location เต็มนะ ถ้า BaronZeno คามาทาช แต่เคเบิลเนี่ยใช้ได้เลยครับ deck อีกฝ่ายจะพังทลาย ไปเลย ขอจั่วหน่อยครับ คือหน้าเรา BaronZeno ขวาเนาะ ถ้าไม่ใช่ location ที่ย่ำแย่ เนโคชาใช้ได้ จัดไปเลย เด็กเขาก็จะลดลงไปอีก ออกมาเป็นเบลดตัดยอนดูเรา อันนี้แย่หน่อย ไม่ดีเท่าไหร่ โอเค แต่อีกฝ่าย discard stature เราเหลือหนึ่ง
คู่ต่อสู้สนับ
เขา snap ด้วยการ์ดใน deck เขามีสองใบ ผม Gladiator ไปจบเลยนะ ผม Gladiator กลางเพื่อถม เอ้ย ทำลาย deck เขาไปเลย
โอ้ snap
แล้วก็ snap สวนด้วย แล้วก็ลง stature tempo ไว้ครับ หก power ได้เป็น Hellclown ครับ ทิ้งมือ อย่างนี้เขาไม่มีของเล่นเลยนะ อ๋อ มี Apocalypse โอเค
เกิดใหม่ ในร่างเดิม
ในเขาไม่น่ามีตัวใหญ่แล้วปะ มากกว่าแปด มอร์เบียส แปด power เท่ากัน โอ้โห น่าเสียดาย แล้วก็สวอมครับ ทำลายไป บนมือเขามีแค่ Apocalypse ใบเดียวเนาะ ตอนนี้ใน turn ที่ห้า ผมสามารถชาเวสซ้ายได้ แล้วก็ Absorb Big Man ก๊อปชาเวส ให้ buff ใบอีกใบหนึ่งก็ได้ ใบนั้นจะใหญ่มากๆ มี play อื่นที่ดูดีกว่านี้ไหมอ่ะ ได้เขาหมดแล้ว การ์ดบนมือเหลือใบเดียว เราไม่ต้อง เฮเบอร์ กาเดเตอร์ หรือบารอนแล้ว พลีน่าน่าจะดีกว่าเนาะ ชาเวสแล้ว Absorb ก๊อป คือ buff ใบบนสุด เขาทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อย่างที่เห็น deck ศูนย์มือหนึ่งนะ มีแค่อโพคาลิปบนมือด้วย เหงาๆเลย เขาจะเล่นได้แค่ location เดียว สุดท้ายนี้ เราก็ buff ไป เป็นใคร โอ้โห ด็อกออก ไม่จำเป็นต้องเล่นด็อกออกด้วยซ้ำอ่ะ เอางี้ป่ะล่ะ เราเล่นเป็น ดาคูล่า ดาคูล่าขวาป่ะ ไม่ดีอ่ะ ไม่ดี ไม่ดี ก็ต้องด็อกออกขวาแหละ ถ้าดาคูล่าขวาแล้วมันกินแกนมันเตอร์คือแย่แพ้เลย ยังไงเขาก็เล่นได้แค่อโพคาลิปใบเดียว location เดียวอยู่แล้วอะ เขาชนะเราไม่ได้ด้วยซ้ำอะ เขาต้องถอยนะ วัดใจเหรอ ผมไม่วัดอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ เกมนี้เป็นของเราครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ